ห้วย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 ที่ดาบสอ
บรรยากาศยามเช้าครับ
อืมห่วยตั้งที่นะห่วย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 
อ่านี่คืออาสม
แม่นี่มาแม่นี่นี่
ไอทิศเผิ่งไอทิศเผิ่ง
จานจานจาน
อ่า
จานตัว
จาน
จาน น้อยกันติดกัน
จานเผิ่งครับจานเผิ่ง
กะละมัง
อืม ร่างแต่ง หนาครับพี่น้องครับ เตรียมไทยมิวสิกมิวสิก ผลงานเพลง พัน
เพลงยังเฮืออาจารย์เขาว่าเหมือนนั้น
พันอัวลัว อืม หมอลำมัวพันอัวลัว บรรยากาศ
มาดูหม้อเด้อ
เออ <laughs> เออคิวเป็นคิว
คิวเท่าเด้น คิวคิวนะ
เออ
ดูหม้อได้มึงบังคิวครับว่าคิว
เบิ่งคิวโลดนึงวะ
เฮ้ยหน้าขาววะ กอกวก คุณอาสมเบาถาพรครับ ตั้งสิพากัน
หนาบ่เตี้ยส
อาอาสมเซ่ๆครับ มือมาเฮ็ดนี่กะเมา
มันเลย
<laughs> เลยเซ่ อันนี้ เถียงหน้าห้างกลางทงครับพี่น้องครับ แต่ละคนมีเงินฝากอยู่มันสามสี่ล้านมาเลยครับ แต่มันมานอนมันนี่นอน เฮียนราคาสองชั้น ถ้าสีดีอยู่บ่หลับเพราะว่าเขามาทวงหนี้ <laughs> ทวงหนี้ ค่าบ้านค่ายัง ร่มดีร่มดวงครับ จากกินปลา
ผู้ได้ท้องอืดผู้ได้ท้องอืดมากนี่ครับ
อยู่ในสา แม่น
ล่มลวงดีขนาด
ร่มดวง <laughs> สวัสดีพระเพิง ลอยน้ำครับ ระยะทางประมาณ สี่สิบเมตร ไปครับแปดสิบเมตร โอ้มันร้อยเมตรไปครับมันร้อยเมตร
ร้อยเมตรแล้วนี่
เออ อาณาจักรสะ
ครับแรงเถาแลนสี่สิบ
คน
มันลอยน้ำ
คนครับ นี่คือหน้ากกตาลครับหน้ากกตาล
ปลอดโปร่งนะอากาศโล่งนี่
ปลอดโปร่งปลอดโปร่งอากาศโล่งอย่างดีครับ ว่า นั่ง นั่งแต่งหน้าว่าเป็นนั่งไทย
ไปไปบัวสุจริตมานี่บ่ได้ครับ อยู่นี่มันปลอดโปร่งเนี่ย
ปลอดโปร่ง สักครู่ได้ฟังกันแน่นอน ติดตามทาง YouTube ช่องศาลาเรคคอร์ด
ขนาด ขนาดว่าเสียงดีๆเราก็บ่เราก็มาซ้อมตัวนี้นอนจนได้ของเรา
อืมเป็นบ่มักเด่น เรื่องดีบ่มักบ่มัก ของดีก็บ่มัก รถรถไม่ รถไม่เขาจะซื้อให้ก็บ่เอา
เออบ่
ต้องต้องต้องเก่า
มันบ่ได้มี
อันซุ่มมันสาวบริสุทธิ์ก็บ่เอาเด้
เออ
มันมักอันแม่ห้าง
ห่วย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 
<laughs> มันมายกไข่บ้าวท้าพ่อนซะนั่นดิซุ่มมันอันของใหม่ๆนั่น
อืม อืมบ่เจิมเราก็จะ
เออ
อืม
แต่รถเพิ่นก็ห่างๆครับนี่
ห่างก็ห่างห่างครับว่านในสอมครับ
ซ่อม
เพราะว่าเนี่ยสองพันหกร้อย มันมีอันนั้นในบ่าว ลุงลุงซื้อมาสับลุงซื้อมาสับ ปกปักปกปักสับ รถรถแรกเสียสีนะ
เริ่มมีสีสันแล้วครับพี่น้องครับ
เออถ้าดีเขาเรียนมาได้ดอก เรียนไม่พุ่น
จาก
เพราะตอนนี้มันก็ต้องผ่านหน้าเขาผ่านภาษีเขาก็ผ่าน
คนธรรมดา
เป็นพี่บ้าแหละ
กลายเป็นพี่บ้า กลายเป็นลิงแล้วครับพี่น้องครับมา
อืมเจ้าผู้ดีๆผู้ใช่
ใส่หมวกหมวกว่าในมัดเนี่ย
อีกสักครู่ตั้งแต่ท่าทางมันก็
โอ้นี่นี่หมวกเพิ่นยังเกียร์เพิ่น
<laughs>
ของแท้เลย แนวหากิน แล้วผ่ากี่วันพระใส่ละมาฮี
อ่า ผ่านปีนั้นเล่นเรื่องลีลาวดีหมดล่ะ
เออ
มันก็ให้เป็นพระ ได้พื้นนี่แล้ว ห้องพระ ใส่เลย
โอ้อุปกรณ์การแสดง
อุปกรณ์เป็นพร้อม
แม่นนี่เพิ่น
มีฉาบวะนี่
นะครับ
ฉาบ
ฉาบบ่มีฉาบ
โอ้ยมีแต่กองท่อมบ่มีแนวตัดตรงนี้
ไอ้ก่อสร้างมันก่อสร้าง ก่อสร้างมีหรอกฉาบ
จ้า <laughs> สองอัน
คนละ คนละฉาบ
โอ้ก็ฝาหม้อเจ้าดิสองอันนี่
เนาะ
ตีแล้วตี
ยากอีหยัง
ชาพายุของอัดผลแล้วมาถือว่าน้ำเนาะ
ผมว่าจะซื้อไม่ได้ฉาบ
หาอย่างเลือกเสียงก็เสียงดีๆ คิดว่ามันหาง่ายนี่
แม่นี่
อืมตามเสียงเขา
ต้อง ต้องแพงๆหมดแล้ว
มันบ่แพงดอกร้อยกว่าบาทแต่ว่าไอ้ดีบ่ดีมันอีกอย่างหนึ่ง
ต้องเลือก เวลานั้น นั่น
บางอันน่ะแพงแต่ว่าเสียงมัน
นี่ครับบรรยากาศการถ่ายทำครับพี่น้องครับเริ่มแล้วครับไส้อิ๋วแบกกองมาแล้ว
โอ้โหโอ้ยยังนอนเนาะ
โอ้โอ้โอ้ ไส้อิ๋วครับพี่น้องครับ มาแล้วไส้อิ๋วเฮา
เขาว่าอยากดังให้ให้แบกกองบ่
เฮ็ด เอออยากดังกันแบกกอง เห็นบ่เซรีลุงสว่างกัน
อืม เอา
แบกกอง
ไปแบกลำโพงตัวอย่างดัง
<laughs> โด
มาคือตัวแกน อ่าลินลินพินนักร้องที่อยู่พี่ ตายสามช็อตแล้วก็มันจะตัดไปช็อตเดียวกัน
ใช้ช็อตเดียวกันเอา
คนเดียวนะแต่ว่า
คนเดียวทั้งตีกลองทั้งนั้น
แต่ว่าคือผู้สกิน
ยิบเกือบเนี้ย
ฮะ
เกือบ
คือเพียง
เกือบเนี้ย
เอามือกับเอา
มาเดี๋ยวใส่อยู่ครับ ไทยทำ
ฟังคือไปได้มันจะ
โทรศัพท์เรา
ครับครับผม
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
คิดอยากกินลาบงัว เลยไปซื้อข้าวคั่ว ผัดได้หมักทั่วกับแตงกัว ย้อนคนขายมันซีซัวเดมาให้เฮามัว
มาหน่อยถอยจะได้เห็นมือ
ก้อยขมขมแล้วก็เอาไปขัวกินนัวนัวกับผักบัว
มาหน่อยถอยจะได้เห็นมือเออ พอ มาฟังพี่ก็ได้ ฟังพี่ใกล้
เมาซาแล้วนั่งหัว กินผู้เดียวกับหมูตัว จากบักทั่ว หรือแตงกัว หัว หัว ชีวิตอ้ายเกือบตายย้อนขายถั่ว ไม่ได้มั่วขายแตงกวากับมันหัว
เบิ่งเจ้าของต้องพี่น้ำได้จะเบิ่งเจ้าของต้องพี่น้ำ
ขายเมื่อวานได้เงินสามหมื่นกว่าแต่หมดตัวย้อนให้โลมันตายต่ำ
เออยิ้มใส่กันมากับบักสองคนนี่ บักสองคนนี่ยิ้มให้ใส่มานำ
กำของคอยให้โลตายต่ำ
เออ แล้วก็ยึดกล้องเออ
กำของคอยให้โลตายต่ำเมียเอาไม้ฟาดลำตีจำใส่หัวตีไปทั่วแต่หนออุ่นเมียผัวให้น้องเมียเอาไปปัวจังสิชั่วเจ้าปีมัว
เออจังละ งงเด้วันนี้มันงงเด้
เจ้ามือหวยเอ็ดหยังแบบมัวมัว อันทุกตัวเจ้าคือกลัวอันทุกหัว แม่น้ำหนึ่งบอกหวยเจ้ามือกลัว สังคมมั่วเจ้าสัวเห็นแก่ตัวไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกัว ไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกัวเห็นที่สีเว้ารั่วสงสัยเพิ่นเมาตัวส่วนอีอัวเสียวผัวแตงลานกัวส่วนอีอัวเสียวผัวแตงลานกัวซุ้มเมาแล้วอัวรั่วไปหามั่วอยู่ในครัวไปรักซีนเอาของเพิ่นเป็นของตัวเบิ่งแม่เด้อซีนงัวราคาหมู เพิ่นแพงตัว ว้าวว้าวว้าว
เออเออหยอกกันสองเออหยอกเออ หยอกใส่กันเอา
เดี๋ยวตัดต่อมันงูหรอก
เจ้ามือ กินลาบงั เลยไปซื้อข้าวครัว พัดได้
อย่าลืมอย่าลืมเล่นกับหมู่นะ
ครับ
อืม
มึงอยู่ในข้างหมดตอนนี้
หมู่อยู่ข้างพี่เพื่อนมานี่ ขนาดเป็นเป็นนักร้องยังอยู่กลางทางแนมสอนใส่นะหัว อันนี้แนมใส่ทั้งหัว ต้นต้นยังแนมเบิ่งหมู่ก็ได้แต่ว่าย่ำย่ำสโลว์ดีก็ต้องแนมเบิ่งหมู่นะ อ่ะ
คิดอยากกินลาบหมู เลยไปซื้อข้าวครัว มาได้มาทัวกับแตงกัว ย้อนคนขายมันซีซัว
บรรยากาศอยู่หน้ากกตาลครับเย็นร่มเย็นสวยๆครับ
เดมาให้เฮาหัว
ส่วนทั้งหมดกำลังแมคโครกำลังมา
ไอ้ขมขมแล้วก็เอาไปขัวกินนัวนัว
เอาง่ายมาตัวนี้
กับผักบัว เมาซาแล้วนั่งหัว กินผู้เดียวกับหมูตัว อยากบักหัว หรือแตงกวา หัว หัว ชีวิตอ้ายเกือบตายย้อนขายถั่ว ไม่ได้มั่วขายแตงกวากับมันหัว ขายเมื่อวานได้เงินสามหมื่นกว่าแต่หมดตัวย้อนให้โลมันตายต่ำกำของคอยให้โลตายต่ำกำของคอยให้โลตายต่ำเมียเอาไม่ฟาดลำตีจำใส่หัวตีไปทั่วแต่หนออุ่นเมียผัวให้น้องเมียเอาไปปัวจังสิชั่วเจ้าตีมัว เจ้ามือหวยเฮ็ดหยังแบบมัวมัว อันทุกตัวเจ้าคือกลัวอันทุกหัว แม่น้ำหนึ่งบอกหวยเจ้ามือกลัว สังคมมั่วเจ้าสัวเห็นแก่ตัวไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกวา ไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกวาเห็นที่ตีเว้าลัวสงสัยเพิ่นเมาตัวส่วนอีอัวเสียวผัวแต่งลานกลัวส่วนอีอัวเสียวผัวแต่งลานกลัวซุ้มเมาแล้วหัวรั่วไปหามัวอยู่ในครัวไปลักซีนเอาของเพิ่นเป็นของตัวเบิ่งแน่เด้อซีนงัวราคาหมู มันแพงตัว ว้าว
โซโล่โซโล่โซโล่ เออ
เอ้ยใส่อยู่ดีพินเนาะ
เออสุดยอดเลยว่ะ
หวยเอ็ดหยังแบบมัวมัว อันทุกตัวเจ้าคือกลัวอันทุกหัว แม่น้ำหนึ่งบอกหวยเจ้ามือกลัว สังคมมั่วเจ้าสัวเห็นแก่ตัว ไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกัว ไปเฮ็ดหัวข้างบักทั่วและแตงกัวเห็นที่สีเว้ารั่วสงสัยเพิ่นเมาตัว ส่วนอีอัวสิเอาผัวแต่งลานกัว ส่วน คิดอยากกินลาบหมู เลยไปซื้อข้าวคั่ว ผัดได้หมักทั่วกับแตงกัว ย้อนคนขายมันซีซัวเดมาให้เฮามัว
อ่า
ก้อยขมขมแล้วก็เอาไปขัว กินนัวนัวกับผักบัว เมาซาแล้วนั่งหัว กินผู้เดียวกับหมูตัว จากบักถั่ว หรือแตงกัว หัว หัว
<laughs> เออ เออแมน
เฮ็ด เฮ็ดคนดีบ่ค่อยดังเฮ็ด
พี่บ้า
ผีบ้าดวง <laughs>
แข่งกับพี่บ้า แต่พี่บ้า
เออ ผีบ้าเฮ็ด
ชีวิตอ้ายเกือบตายย้อนขายถั่ว ไม่ได้มั่วขายแตงกวากับมันหัว ขาย คิดอยากกินลาบหมู เลยไปซื้อข้าวคั่ว ผัดได้หมักทั่วกับแตงกวา ย้อนคนขายมันซีซัวเดมาให้เฮามัว ก้อยขมขมแล้วก็เอาไปขัว กินนัวนัวกับผักบัว
เออ
เมาซาแล้วนั่งหัว
ขึ้นกองเลยขึ้นกองขึ้นกองขึ้นกอง
กินผู้เดียวกับหมูตัว
เออ นั่นแหละ
จากบักถั่ว หรือแตงกวา หัว หัว